สวัสดีครับผมทุกคน วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับผม ก็มาปกติแป๊บนึง โอเค อืม อืม อยู่ในเกมเหมือนเดิม เหมือนเดิม เออ ก็เหมือนเดิม ก็มันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอะ เออ ก็เหมือนเดิมอะ อ้ายผมจะประกาศอะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับผมว่า เกม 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 อ่า เกมอะไรวะ องเมียวจีเรนอ่ะ อ่า ผมอาจจะตัดลิสต์นั้นทิ้งก็ได้นะ อืม เพราะว่าผมก็ รู้สึกว่ามัน มันมีเกมที่ผมติดแล้วอ่ะ เออ มันมีเกมที่ผม ที่ผมติดแล้วอ่ะ อืม ผมก็เลยถอนตัวออกไม่ได้ ผมก็เลยลบทิ้งเลย ไอเกม ไอเกมนั้น เกม เกมองเมลอ่ะ เออ ใช่ ผมติดเกินไป ผมก็เลยลบทิ้ง ผมไปเล่นเกมอื่นเถอะ ไม่งั้น อืม บอกเลยว่าหนัก หนักหนา <coughs> แล้วผมทำอะไรหลายๆอย่างด้วย มันก็เลยแบบ อืม ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไร อะไรเท่าไหร่ อือฮึ ไม่ค่อยมีนู่นนี่นั่น บลาบลาบลา ก็เดี๋ยวดูก่อน อืม ลงตรงนี้เลย ไม่ต้องมาร์กหรอกจริง ลงลงเมืองที่มันใหญ่ที่สุดอะ เออ ใหญ่ที่สุดอะ เมืองตรงไหนดีนะ ตรงนี้ไหม ถ้าคลิปนี้มันสั้นก็ไม่ต้องแปลกใจนะ เพราะว่า อืม ที่จริงมันประมาณ
First blood.
สองสาม ชั่วโมงอะ แต่ว่าตัดให้เหลือประมาณ
The match is starting. Attain victory and claim the royal crown.
ประมาณ เก้านาทีไม่ถึงชั่วโมงหรอก ก็ประมาณ อ่า อ่า ประมาณเท่าไหร่วะ ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นาที ใช่ แต่ผมตัดให้เหลือแบบเนื้อเนื้อ เออ ไม่มีน้ำอ่ะ ก็คือเหลือ เก้า นาที ก็คือแบบนี้แหละ จะได้แบบดูแบบรวดเร็วกระฉับกระเฉงนิดนึง อืม ทุกคนจะได้ไม่เบื่อกัน อืม อืม ดาบ เอ่อ อืม แล้วเอาของที่เขาแนะนำมาดีเปล่าวะ เออ มันน่าจะดีนะ เพราะว่ามัน มันเขาแนะนำมา เออ เราก็ต้องใส่ตามนั้นอะ ตรงนี้ก็ มันก็ โอ้โห ตอนนี้กูเอาหมดอะไอ้เหี้ย กูต้อง กูต้อง กูต้องฟาร์มของให้ไวที่สุด ไวและเร็วที่สุด โอเค ไป ได้ได้ได้ใบอะไรก็ไม่รู้ เอาให้หมด เอาให้หมด คุณภาพดีๆ เอามาให้หมด โอเค ได้น้ำยาแบบ อ่า เขาเรียกว่ามานา ใช่ น้ำยามานา
The magnetic field is now active.
อืม ก็สำคัญอยู่นะ เวลสี่ โอเค อืม มันไม่ค่อยมีอะไรสำคัญเท่าไหร่ อ่า คาถา คาถาก็สำคัญ แล้วก็ใบ ใบอะไรสักอย่าง อืม แล้วก็ไม่เป็นไร ช่างมัน เอาให้หมด เอาให้หมด ไม่ต้องสนอะไรทั้งนั้นอะ ตอนเนี้ย เอาให้หมด เอาให้หมดเลย เอาให้หมดเลย อือฮึ เอาแม่งให้หมด อืม ทำเป็นกับข้าวให้หมดไอ้เหี้ย กล่องกล่องไอ้สัตว์กล่อง กูจะมาเอากล่องไอ้เหี้ย
The red zone will
แม่ง เกือบจะเดินผ่านแล้วไง มาดิ ตอนนี้กูเปรี้ยวจัด เอาตรงอะ เปรี้ยวจัด ไม่ใช่กูนะ กลิ่นตัวกูเปรี้ยวจัด อืม ตอนเนี้ยจริง มาเถอะ มาดิ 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 ไอ้โกเลม กูชื่อกูกลัว มึงอยู่คนเดียวแล้วกูกลัวเหรอ ชื่อกูกลัวเหรอ กูถามจริง ดูเลือดก่อน ดูเลือดก่อน ดูเลือดก่อนไอ้สัส ดูเลือดก่อน เออ
The supply crate will be generated soon.
มาดิสาม ตัวมึงก็มา แค่นั้นอะ ไอ้ลูกโกเลม โกเลมอะ แม่โกเลมกูกลัวเหรอไอ้สัส แม่โกเลมอะกูกลัวเหรอ โอ๊ยไอ้เหี้ย กูกลัวแล้วตอนนี้กู กูไม่เอาละ กูไม่ เอา
The red zone will be generated soon.
พอก่อน มึงจะตามมา มึงจะตามมาไอ้เหี้ย กูไม่ เอาไอ้สัส
The supply crate has been generated.
ไปก่อน ไปก่อน ไอ้เหี้ย กูเกือบตาย กูเกือบตาย ไอ้สัส แม่งไง แม่ง ถ้ากูไม่ถอยมานะ กู ถ้ากูเปรี้ยวจัด กูตายแน่นอน กูพูดตรง ก็คือตายแน่นอนอะ เออ พูดตรงเลย อืม ก็ต้อง ก็ต้องสอยทีละตัว เอา เอา เอาไอ้ที่มันกากๆก่อน เวลหก มาดิ มาดิ
The red zone will be generated soon.
ไอ้ที่มันกากๆกูฆ่ามันกัน เพราะว่าจะได้แบบ เอาแม่กูเลม เอาแม่กูเลมทีเดียวเลย ไม่ได้ ไม่ได้ เออ อันนี้ ไอ้สัตว์ ไปดิ
The magnetic field will be activated soon.
มาดิ มาดิ แค่นั้นเหรอ แค่เนี้ย กระจอกว่ะ เอ้า เอ้า มาดิ มึงเหลือตัวเดียวแล้วมึงเก่งเหรอไอ้สัส มึงเหลือตัวเดียวแล้วมึงเก่ง มึงเก่งเหรอ มึงเก่งเท่ากูหรือเปล่า มึงเก่งเท่ากูหรือเปล่า
The magnetic field is now active.
ถาม มึงเก่งเท่ากูหรือเปล่า ถามจริงเถอะ มาดิ ก็มาดิ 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 กูห้าวจัด ก็มาดิ เออ
The red zone will be generated soon.
กูห้าวจัด มึง มาดิไอ้สัส กลัวเหรอ ถ้ากูกลัวเหรอ มาดิ มาดิ เอ้ย กูไม่ได้กลัว กูไม่ได้กลัวเลย จริง มาเถอะ มาเถอะ ไอ้สัส มาเถอะ จริง เฮ้ย เดี๋ยวมานากูหมด มานากูหมด ยังไงดี อ่า อืม โอเค มันใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ นี่ นี่ ใช้ได้อยู่ เอาดิ เอาดิ ใครจะตายก่อนก็เอาดิ สัตว์ เอาดิ เอาดิ กู กูไม่ได้กลัว เอ้า เดี๋ยว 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 กูไม่ฆ่ามันเลยอะ เกือบตาย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ถอยก่อน ถอยก่อน ไอ้สัตว์ ถอยก่อน
The red zone will be generated soon.
เกือบ ตาย กูเกือบตาย ไอ้สัตว์ อ้าว ไอ้เหี้ย เกือบแล้ว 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 จริง เกือบแล้ว ไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย เอามาดิ มาดิ กูจะสู้กับมึงอีกรอบนึง โอ้ย เหี้ย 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 สัตว์ สัตว์ ตาย ตาย กูตาย กูตาย ไอ้พวกนี้ยังเหลือเยอะอยู่เลย ไอ้เหี้ย ต้องหนีก่อน แล้วต้องหนีก่อน เอ้า มันหายไปไหนวะ เดี๋ยวมันหายไปไหนเนี่ย ไม่เป็นไร เพราะถ้ากูตามไปกูตายแน่นอน เพราะว่ากูไม่มีนา มานา อืม กูต้องดื่มมานาก่อน แป๊บนึง โอเค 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 ประมาณนี้น่าจะได้อยู่ อืม ฟาร์ม ฟาร์ม อ่า ฟาร์มอันนี้ดีป่ะ ฟาร์มห้องนี้ดีป่ะ เออ เออ ฟาร์มห้องนี้แหละ จริง มันจะได้เป็นประโยชน์เลย
The supply crate will be generated soon.
มันจะได้เป็นประโยชน์ เฮ้ย เดี๋ยว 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 เชี่ย ตาย กูตายสัตว์ ตาย กูตายแน่ ตายแน่ เชี่ย กูตายแน่ ไอ้สัส
The supply crate has been generated.
ไอ้เหี้ย ไม่ กูตายเฉยเลยไอ้สัตว์ กูที่เท่าไหร่วะเนี่ย ขอดูก่อน อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ อืม ไอ้เหี้ย แม่ง กูไม่น่าห้าวเลยสัตว์ อืม กูต้อง กูต้อง กูต้องแบบ อ่า อืม เขาเรียกว่าไงวะ อาบน้ำทุกวันแล้วแหละ จะได้ไม่เหม็นเปรี้ยว เออ โอเค เจอกันครับผมทุกคน บาย จุ๊บๆ